เทพมรณะสะบั้นเศียร บัญญัติของนักฆ่า นักฆ่าต้องรวบรัดหมดจด ไม่ยืดยาดเยิ่นเย้อ สามารถฉวยโอกาสที่ผู้คนไม่ระวัง ก็ฉวยโอกาสที่ผู้คนไม่ระวัง สามารถชิงลงมือสยบก่อน ก็ชิงลงมือสยบก่อน สามารถสังหารศัตรูในท่าเดียว ก็สังหารศัตรูในท่าเดียว สามารถเข่นฆ่าจนสิ้นซาก ก็เข่นฆ่าจนสิ้นซาก ที่ว่าสวมชุดขาวราวหิมะ ประลองยุทธบนยอดเขา ยึดถือกฎของบู๊ลิ้ม ล้วนเป็นคำเพ้อเจ้อเหลวไหล นักฆ่ามิใช่นักแสดง ยังแสดงให้ผู้ใดชมดู สุดยอดนักฆ่ามีบรรทัดฐานเพียงหนึ่งเดียวคือ มีชีวิตอยู่ และมีชีวิตอย่างยาวนาน ตูปู้หวง หรือเรียกว่าเทพไร้ผู้ทัดเทียบ ทุกยุคทุกสมัยล้วนสั่งสอนคนรุ่นหลังเช่นนี้ ตอนนี้ซ่างกวนฝ่าก็ใช้คำสอนดุจเดียวกัน สั่งสอนบุตรหลานของตนเอง บัญญัติข้อแรกของนักฆ่า คือ ห้ามเปิดเผย คิดลงมือต้องมีความมั่นใจ พยายามช่วงชิงจังหวะ เวลา ชัยภูมิพื้นที่ หากว่าซ่อนตัวในความมืดได้ ก็จะเป็นความได้เปรียบอย่างมาก ต่อให้เป้าหมายของท่านเป็นขอทานที่อัมพาตครึ่งซีกร่าง ท่านก็ต้องยึดถือเขาเป็นสุดยอดฝีมือ เร้นกายเข้าใกล้ จากนั้นจ้วงแทงดาบจากด้านหลัง ท่านรู้สึกขายหน้าใช่หรือไม่ นั่นก็ไม่ผิด ขอทานนั้นไม่ขายหน้า เพราะว่าเขาเป็นคนตายแล้ว ยังมีความเป็นไปได้หนึ่งในร้อยก็คือ เขาอาจเป็นสุดยอดฝีมือปลอมตัวเป็นขอทาน หลอกให้ท่านติดกับ มีคำกล่าวว่า การทหารมิหน่ายเล่ห์ แม่ทัพที่รบชนะจึงเป็นยอดขุนพล ผู้ใดสนใจว่าเขาใช้วิธีการใด โดยเฉพาะไพร่พลของเขายิ่งสำนึกขอบคุณผู้บัญชาการศึกที่ไม่เลือกวิธีใช้ เพราะเหตุนี้พวกเขาจึงมีชีวิตอยู่ มีโอกาสซ่องเสพกับผลพวงแห่งชัยชนะ แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่จะเลือกโจมตีจากด้านหลังปีกข้างของข้าศึก มีแต่ตัวโง่งมที่หลงลำพองตนจึงคิดทำศึกอย่างเปิดเผย นักฆ่ามิใช่แม่ทัพ ดังนั้นเขายังลึกซึ้งชั่วร้ายและไร้น้ำใจกว่าแม่ทัพ เคยมียอดฝีมือท่านหนึ่ง ถือกำเนิดจากตระกูลใหญ่ มีฝีมือสูงเยี่ยม ตั้งแต่วัยหนุ่มฉกรรจ์ก็ยากพบพานคู่มือเปรียบติด ผู้ที่เดินทางมาขอรับคำชี้แนะ ต้องนัดหมายล่วงหน้า หลังจากประลองยุทธล้วนยอมรับนับถือ ยกเขาขึ้นเป็นยอดฝีมือที่หนึ่งแห่งแผ่นดิน สุดท้ายยอดฝีมือผู้นี้ ตายแล้ว ตายโดยที่อายุไม่ถึงสามสิบปี นอนอยู่ในท้องร่องสิบกว่าวันค่อยถูกผู้คนพบเห็น สภาพศพเน่าเฟะเปื่อยยุ่ย คนเก็บศพถึงกับไม่อาจหักใจให้บิดามารดาของเขาเห็นสภาพของศพ เขาที่ตกตายเพราะกระทำความผิดพลาดประการหนึ่ง นั่นคือ ออกจากบ้านเข้าสู่ยุทธจักร ผู้ที่เดินทางมาขอรับคำชี้แนะต่างเคารพกฎ ทั้งสองยืนเผชิญหน้า รอบข้างยืนไว้ด้วยผู้อาวุโสชาวบูลิมเป็นสักขีพยาน พอกล่าวคำเริ่มได้ ก็จะลงมือประลองความเร็วและความแม่นยำ ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สะดวกกับการใช้ฝีมืออันต่ำช้า ยอดฝีมือที่คุ้นกับการประลองยุทธอย่างเที่ยงธรรม พอออกจากบ้านเข้าสู่ยุทธจักร ก็ไม่อาจต้านทานรับการจู่โจมแม้สักคราเดียว ไม่มีผู้ใดทราบว่าเขาถูกผู้ใดฆ่าตาย และไม่มีผู้ใดทราบว่าเขาถูกฆ่ายังไง เพียงทราบว่าบาดแผลคร่าชีวิตอยู่ที่ด้านหลัง ทุกผู้คนนึกเห็นใจยอดฝีมือผู้นี้ด่วนเสียชีวิต ปากด่าประณามนักฆ่าที่ลับๆล่อๆนั้น แต่โดยส่วนตัวกลับบอกว่า ยอดฝีมือนี้ไม่ใช่ยอดฝีมือที่แท้จริง ไหนเลยมียอดฝีมือที่ไม่ระวังป้องกันด้านหลังได้ สุดท้ายนักฆ่าลึกลับนั้น กลับกลายเป็นโอเซี่ยง ทุกผู้คนต่างก็แซ่ซ้องสดุดีเขา นี่คือโฉมหน้าที่แท้จริงของยุทธจักร ไม่ว่าท่านใช้ฝีมือใดปีนป่ายขึ้นที่สูง ผู้ที่นิยมเลื่อมใส จะแต่งตำนานเรื่องราวให้กับท่าน ทุกผู้คนเพียงมองเห็นคนที่ยืนอยู่เบื้องสูง ผู้ใดสนใจว่าท่านใช้ฝีมืออันใด เหยียบศพขึ้นมามากมายเพียงไหน บัญญัติข้อที่สองของนักฆ่า คือห้ามมืออ่อน ยามลงมือต้องดุดัน ต้องขุดรากถอนโคน ฆ่าคนไม่เพียงเพื่อปิดปาก ทั้งยังเพื่อลบชื่อ เคยมียอดฝีมือคนหนึ่ง คิดล้างแค้นให้กับบิดา ฝึกฝีมือสิบปี พอออกท่องเที่ยวก็กวาดพิชิตไปทั่ว จวบจนมั่นใจถึงสิบส่วน จึงเสาะหาศัตรูจนพบ เข่นฆ่าจนไม่เหลือแม้สัตว์เลี้ยง สุดท้ายเหลือเพียงบุตรกำพร้ากับหญิงม่าย กลับมืออ่อน คิดว่าตนเองเป็นวีรบุรุษ ต้องการได้ชื่อว่าไม่ฆ่าเด็กและสตรี แต่เพราะความคิดชั่ววูบ กลับเพาะสร้างเป็นฉนวนเภทภัยถึงแก่ชีวิต บุตรกำพร้ากับหญิงม่าย สามารถล้างแค้นหรือ ไม่ย่อมไม่สามารถ บุตรกำพร้านี้ทื่อด้าน ต่อให้ฝึกฝีมืออีกร้อยปี ก็ไม่อาจทานรับนิ้วมือเดียวของยอดฝีมือ ส่วนหญิงม่ายก็มีหน้าตาพื้นเพธรรมดา ต่อให้ยอมขายตัว ก็ไม่อาจล่อลวงให้ผู้อื่นล้างแค้นให้กับตนเองได้ แต่ศัตรูของยอดฝีมือมีเงินทอง หญิงม่ายนั้นปล่อยข่าวว่า ผู้ใดสามารถล้างแค้นให้กับนาง จะแบ่งสมบัติของนางให้ครึ่งหนึ่ง สตรีที่ไม่มีเรี่ยวแรงฆ่าไก่ ใช้วิธีวาดขนมเปี๊ยะเป็นค่าตอบแทน กลับชักนำผู้คนมานับไม่ถ้วน พอถึงตอนท้าย ผู้คนที่ได้เข้าออกบ้านช่องของยอดฝีมือนั้น แทบไม่เคยว่างเว้นมาก่อน ยอดฝีมือนั้นกระทั่งยามนอนยังต้องลืมตาข้างหนึ่ง สุดท้ายยังคงถูกฆ่า ผู้ที่ฆ่าเขาเป็นคนไร้ชื่อเสียงเรียงนามผู้หนึ่ง คนไร้ชื่อเสียงเรียงนามนั้น ฮุบสมบัติของบุตรกำพร้าหญิงม่ายนั้น มอบที่ดินผืนเล็กๆให้กับสองแม่ลูกพอเป็นพิธี ผลสรุปของบุตรกำพร้ากับหญิงม่ายนั้นไม่สำคัญ ประการสำคัญ คนฆ่ายอดฝีมือนั้นมีความชอบธรรมในการลงมือ นี่คือนาม ชื่อเป็นสิ่งจอมปลอมที่สุด ทำร้ายคนที่สุด นักฆ่าที่แท้จริงไม่หวังสร้างชื่อ และไม่เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ทิ้งชื่อเอาไว้ ประมุขป้อมอินทรีทอง เป็นเทพไร้ผู้ทัดเทียบรุ่นที่เจ็ด แท้จริงแล้วเขาไม่ใช่เทพ เขาไม่ได้มีอาณาเขตของตนเอง แต่สามารถไปทั่วทั้ง สามสิบหก แคว้นของแดนซิอี เขาไม่มีข้าราชบริพาร แต่ไม่ว่าเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์ หรือกรรมกรคนแบกหาม พอได้ยินชื่อของเขา ล้วนหน้าถอดสีสิ้น เขาเป็นเทพแห่งนักฆ่าแดนซิอี ไม่มีผู้ใดทราบว่าเทพไร้ผู้ทัดเทียบ มีฝีมือสูงต่ำเพียงไหน เขาไม่เคยเข้าร่วมประลองยุทธอย่างเปิดเผย คนที่เสาะหาเขาหรือคนที่เขาเสาะหา ล้วนตกตายจนหมดสิ้น เทพไร้ผู้ทัดเทียบ แทบไม่มีศัตรู ผู้ที่ถูกเขาฆ่าตาย กระทั่งสุนัขยังถูกตัดหัวทิ้ง ซ่างกวนฝ่ายึดถือบัญญัติทั้งสองข้อของนักฆ่าอย่างเคร่งครัด สำหรับกับเขา หลักการทั้งสองข้อมีค่าเท่ากับชีวิต ดังนั้นเมื่อเขาทราบว่าบุตรชายคนที่แปดไม่ได้ขุดรากถอนโคน ความโกรธของเขาเป็นที่ทราบได้ เทพไร้ผู้ทัดเทียบทั้งเจ็ดรุ่นสืบต่อกันมาร้อยกว่าปี ฆ่าคนนับไม่ถ้วน แต่ไม่เคยเกิดข้อผิดพลาดถึงเพียงนี้มาก่อน กลับฆ่าคนผิดไป ศีรษะหลายศีรษะเรียงรายเป็นทิวแถว ถูกจัดวางบนโต๊ะยาวตัวหนึ่ง คนพิสูจน์ศพรู้สึกถึงความโกรธแค้นของประมุขป้อมอินทรีทอง ชิงล่าถอยไปในเงามืด ซ่างกวนฝ่าหยิบฉวยศีรษะหนึ่งขึ้น โยนให้กับบุตรคนที่แปด ศีรษะนี้สร้างความอับอายขายหน้าแก่เขาต่อหน้าคนพิสูจน์ศพ จนยากที่จะกอบกู้กลับคืนได้ เอา เจ้าเป็นบุตรชายของเรา เจ้าเป็นบุตรชายของเราจริงๆหรือ ซ่างกวนฝ่ามีใบหน้าซูบยาว ผิวคล้ำเล็กน้อย เบ้าตาลึกกลวง ตระกูลซ่างกวนพำนักอยู่ในแดนซีอี่นานปี จึงมีสายเลือดของชนชาติหูเจือปน เมื่อเขาโกรธแค้น สายตาก็เย็นเยียบราวกับภูเขาหิมะบนทะเลทรายเคอร์ปี้ คำถามของเขาไม่จำเป็นต้องตอบ บุตรคนที่แปดแทบจะเป็นพิมพ์เดียวกับบิดา เพียงแต่อายุยังเยาว์ ใบหน้าแดงก่ำ ราวกับเหล็กที่ถูกเผาไฟจนแดงแผ่นหนึ่ง มีแต่วิธีเดียวที่จะดับความโกรธแค้นของเทพไร้ผู้ทัดเทียบได้ นั่นคือฆ่าคน ต่อให้เป็นบุตรชายของตนเอง เขาก็ไม่มืออ่อน ในตระกูลซ่างกวนมักปรากฏพ่อลูกหรือพี่น้องฆ่าฟันกันเอง เนื่องเพราะบัลลังก์มีเพียงหนึ่งเดียว แต่ซ่างกวนฝ่าลังเลขึ้นมา เขานึกถึงมารดาของบุตรคนที่แปด สตรีนางนี้เคยให้ความสุขหฤหรรษ์กับเขา รอยยิ้มที่ยั่วเย้า เรือนร่างที่งดงาม ถึงแม้ผ่านไปนานปียังติดตาตรึงใจ นางตายด้วยโรคร้ายที่ไม่ทราบชื่อ โรคร้ายกำเริบรวดเร็วยิ่ง ดังนั้นคำวิงวอนก่อนตายของนางทำให้ผู้คนยากปฏิเสธได้ ขอให้หนูเอ๋อเติบโตเป็นบุรุษเช่นเดียวกับท่าน ซ่างกวนฝ่าทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ ให้ชีวิตที่สุขสบาย การฝึกอบรมทั้งเข้มงวด และความไว้วางใจแก่บุตรคนที่แปดที่กำพร้ามารดา สตรีเป็นตัวบ่อนทำลายจริงๆ ซ่างกวนฝ่าครุ่นคิด เพลิงโทสะค่อยสงบลงบ้าง แต่ยังหงุดหงิดราวกับสัตว์ร้ายในกรง คิดหาทางออก ดังนั้นเขาชักดาบจากข้างเอวของซ่างกวนนู่ ซ่างกวนฝ่าต้องทำอะไร กฎก็คือกฎ ไม่มีข้อยกเว้นต่อผู้คนและเรื่องราวใด เขาข่มความพลุ่งพล่านคิดฆ่าคนเอาไว้ สะบัดดาบฟันมือขวาของบุตรคนที่แปด ซึ่งเป็นมือที่จับดาบขาดสะบั้น ใบหน้าที่เจ็บปวดและโศกซึ้งค่อยลบเลือนจากห้วงสมองของซ่างกวนฝ่า ให้เวลาเจ็ดวัน นำศีรษะที่ถูกต้องกลับมา ตัวหนอนที่น่าสมเพชนั้นเป็นใคร เรียกว่าอะไร ในใจซ่างกวนฝ่ามีความทรงจำอันเลอะเลือน คนผู้นั้นต้องตายภายใต้คมดาบของป้อมอินทรีทอง มันผู้นั้นเป็นเหตุให้เทพไร้ผู้ทัดเทียบฟันมือของบุตรชายข้างหนึ่ง แม้ตายก็คู่ควรแล้ว ซ่างกวนนู่ผลักไสบริวารที่เข้ามาประคองเขา วิ่งโซซัดโซเซออกจากห้องโถง เขาโกรธเกรี้ยวดุจเดียวกับบิดา โลหิตที่ไหลออกมาจากมือขาดต้องใช้ยาสมานแผลห่อใหญ่ค่อยห้ามได้ แต่ไม่ว่าเป็นตัวยาใดก็ไม่อาจสะกดความโกรธแค้นในใจของเขา เขาแค้นบิดาของตนเอง กลับไม่เปิดโอกาสให้เขาอธิบาย เพียงรับฟังคำปฏิเสธของคนพิสูจน์ศพ ก็สรุปความผิดพลาดของเขา นี่เป็นครั้งแรกที่เขานำกำลังออกไปปฏิบัติหน้าที่ ความจริงแล้วนี่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า นับแต่นี้เขาสามารถก่อร่างสร้างตัวดุจเดียวกับพี่ชายทั้งหลาย แต่ตอนนี้เขาสูญเสียมือขวา สูญเสียพลังฝีมือกว่าครึ่ง ยิ่งไม่มีหน้ามีตา เขายังแค้นสมุนบริวารของตนเอง ล้วนเป็นพวกเขาไม่ใส่ใจ ทำให้ตนเองเกิดข้อผิดพลาด ทำลายอนาคตของตนเองไป เขายิ่งแค้นชายหนุ่มที่เล็ดลอดออกจากร่างแหนั้น คนที่ประคองตัวมีชีวิตรอดอีกไม่กี่วัน ต่อให้ตายอีกร้อยครั้ง ก็ไม่อาจชดเชยแขนขวาของตนเอง ซ่างกวนนู่ไม่กล้าระบายแค้นใส่บิดา ชายหนุ่มที่เล็ดลอดออกจากร่างแหนั้นก็ไม่อยู่เบื้องหน้า เป้าหมายระบายแค้นของเขา เป็นนักฆ่ากับมือดาบที่ขึ้นตรงต่อเขาหลายสิบคน นักฆ่าเป็นหัวกะทิของป้อมอินทรีทอง มือดาบเป็นทหารรับจ้างของป้อมอินทรีทอง พวกเขาเคยสัตย์สาบานว่าจะจงรักภักดีไม่ทรยศต่อเขา ซ่างกวนนู่ชักดาบด้วยมือซ้าย ท่วงท่าที่เก้งก้างยิ่งเพิ่มความโกรธแค้นแก่เขากว่าเดิม นักฆ่าและมือดาบได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องโถงแล้ว พวกเขาคล้ายแพะแกะที่รอรับการเชือดเฉือน มองดูนายน้อยโถมเข้าห้องมา ดาบเงื้อขึ้น ฟันลง ฟันลงเงื้อขึ้นใหม่ โดยที่ไม่อาจหลบหลีก ไม่มีผู้ใดกล้าหลบหลีก มือข้างแล้วข้างเล่าถูกฟันขาดเสมอข้อ ราวกับใบไม้กลางน้ำค้างแข็ง แต่ไม่มีผู้ใดส่งเสียงร่ำร้อง เมื่อคนเหล่านี้ถูกจัดสรรให้กับซ่างกวนนู่ ก็ต้องมอบทุกสิ่งออกไป รวมทั้งชีวิตด้วย ซ่างกวนนู่ไม่ทราบฟันข้อมือของผู้คนขาดไปกี่ข้าง สุดท้ายค่อยสงบสติอารมณ์ คนเหล่านี้เป็นสมุนบริวารของเขา หากทำลายพลังฝีมือของพวกเขา รังแต่จะริดรอนขุมกำลังของตนเอง ออกไปฆ่าคน ออกไปฆ่าคนมารดามันให้กับเรา นอกจากศีรษะแล้ว อย่าได้มีซากศพที่ครบถ้วนแม้แต่ซากเดียว